ทุกคนครับ หลังจากมีข่าวว่าเซ็นทรัลกาดสวนแก้วจะปิดตัวลง จึงมีคำถามตามมามากมายว่าแล้ว ช.สเต็กจะไปอยู่ที่ไหน เพราะร้าน ช.สเต็กเป็นร้านที่อยู่คู่คนเชียงใหม่มายาวนานมาก วันนี้ผมจะพาทุกคนมารำลึกความหลังและความอร่อยของ ช.สเต็กกันครับ ร้าน ช.สเต็กจะขายเป็นอาลาคาร์ทนะครับ มีราคาบอกชัดเจนทุกเมนูเลย ที่ต้องสั่งเลยก็คือชุดจุ่มแซ่บแล้วก็อาหารเหล่านี้ ก็จะมีหมึกเจ็ตสกี กุ้งเจ็ตสกี ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็ทอดมันกุ้งนะครับทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูเพิ่มเติมของชุดจุ่มแซ่บนะครับ ของที่ร้านสดสะอาดและมีคุณภาพมากๆ พอได้ของครบแล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อเลยครับ น้ำจิ้มจะมีสุกี้กับซีฟู้ด หมูสามชั้นเมื่อจิ้มกับน้ำจิ้มของ ช.สเต็ก โคตรอร่อยเลยครับทุกคน เพราะน้ำจิ้มของ ช.สเต็กจะมีเอกลักษณ์มากๆ จะไม่เหมือนที่เราเคยกินในร้านหมูจุ่มร้านอื่นๆเลย ในส่วนอาหารทะเลอย่างกุ้งและปลาหมึก มีความสดและสะอาด เมื่อจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรฟินเลยครับทุกคน ไม่แปลกเลยครับที่ ช.สเต็กจะเป็นขวัญใจของคนเชียงใหม่ แต่น่าเสียดายที่จะเปิดถึง 30 มิถุนายนนี้ และยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเปิดอีกหรือเปล่า ใครที่ชอบทาน ช.สเต็กก็รีบไปทานกันเยอะๆนะครับ เพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับทางร้าน และอาจจะมีความหวังที่จะได้กลับมาพบกันใหม่ก็ได้ และไม่ว่าจะยังไงร้าน ช.สเต็กจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปแน่นอนครับ